สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Subway Surfer นะครับ ส่วนที่ผมมาเล่นเกมนี้นั่นแหละครับ ผมเล่นมาตั้งนานแล้วนะครับ ได้สักพักแล้วจริงๆนะครับ ดูนะครับ ดูตรงเหรียญนะครับ 30,000 กว่าแล้วนะครับเนี่ย 38,000 แล้วนะครับเนี่ย ผมเล่นมาได้สักพัก ผมคิดอะไรไม่ออกว่าจะทำคลิปอะไรลงนะครับ เรื่องแอนิเมชันก็ ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยอยากจะทำต่อเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะมีต่อแหละครับ ซึ่งไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะไปดูคลิปกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่า ผมจะเล่นทั้งหมด3ตานะครับ เมื่อกี้ลืมบท ยาวไปเลย <laughs> ลืมบทลืมว่าจะพูดว่าอะไร เราจะเล่นทั้งหมด3ตานะครับ ซึ่ง3ตานี้นะครับ ก็ แพ้ได้ทั้งหมด3ตานะครับ จะพูดอย่างนี้ก่อน แพ้ได้ทั้งหมด3ตานะครับ ไม่ใช่ดิแพ้ได้ทั้งหมด2ตา แล้วตาที่3นั้นก็คือ จะเป็นตาที่ ดูนะครับว่าอยู่ได้นานแค่ไหน เดี๋ยวผม ไปเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่งไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเสียงเกมหายไปไหน ผมกลัวเรื่องลิขสิทธิ์ผมก็เลยปิดเสียงของเกมมันนะครับยกเว้นเสียง นี่ครับมันจะเป็นเงียบๆ แล้วก็เสียงเอฟเฟกต์นิดหน่อยนะครับ ซึ่งผมก็จะใส่เพลงที่ผมคิดว่า น่าจะเหมาะกับเกมนี้มากที่สุดและกันที่ผมมีนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจไปดาวน์โหลดเพิ่ม นะครับ เสียงเพลงเป็นไงบ้างครับทุกคน ไม่เข้ากันเลยใช่ไหม โอเค ผมเข้าใจทนฟังไปก่อนนะครับ <laughs> จะข้ามไปฝั่งนั้นไงเลยจะไปเอาเหรียญ ซึ่งคลิปนี้ผมอาจจะไม่ค่อยพูดเยอะสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเกมนี้ต้องใช้สมาธิพอสมควรพูดเยอะอาจจะทำให้แพ้ได้เลยนะครับเนี่ย ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะไม่ตัดนะครับ จะไม่ตัดช่วงไหนเลยนะครับ ก็ยาวขนาดนี้เลยเหรอ ไม่มีโค้ง โค้งน้อยมากเลยเมื่อกี้ ว้าว ถือว่าโชคดีนะครับนั่น ว่าเร็วขึ้นละ สงสัยต้องใช้สเก็ตบอร์ดแล้วมั้งอีกสักพักนึง โอ้โห ต้องใช้จริง ซึ่งทำไมผมต้องใช้สเก็ตบอร์ดล่ะครับ นี่ครับ โห ตาย กะโชว์ซะหน่อย แกไปว่าตัวเองตายแล้วกัน โอเค โอเค โอ้ ได้สเก็ตบอร์ดเพิ่ม ได้3อันไหนนะครับ ไปเริ่มอีกตากันเลยนะครับ ซึ่งคำพูดผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมปกติผมก็เล่นสดแล้วนะครับ ถือว่าเกมนี้เป็นการเกมพูดคุยกันนะครับ เล่นพลางคุยกับผู้ชมพลางนะครับ ผู้ชมนะครับ พลางไปด้วยนะครับ โอเคครับ โอเค ตาที่2 ตายอย่างอนาถนะครับ ยังไม่ทันเริ่มอะไรเลย ตาที่3นะครับ ไม่รู้ว่าจะตายต่างอย่างอนาถเหมือนเมื่อกี้ป่ะ ซึ่งถ้าตายปุ๊บคลิปน่าจะจบทันทีเลยนะครับเนี่ย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับ Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ตาสุดท้ายนะครับ ได้ผ่าน อยากโดนรถชน นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย